Championship ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 23 นะครับสำหรับศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ได้ต้อนรับกลับบ้านอีกครั้งนะครับ ในส่วนของ ผู้ที่รักในส่วนของการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงพวกหมาพวกแมวหรือพวกสัตว์ exotic ต่างๆ ตรงนี้นะฮะเรามีตอนนี้เรามีสัตว์หลากหลายชนิดนะที่เข้ามาโชว์ในงานนี้เพื่อที่จะสร้างพฤติกรรมใหม่ๆสำหรับ ผู้ที่รักสัตว์เลี้ยงต่างๆ ตรงนี้นะครับเข้ามาชมดูได้นะครับ แล้วก็หมายรวมถึง เสื้อ gadget หรือว่าพวก accessory ต่างๆสำหรับน้องๆที่จะต้องมีเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมนะครับ ที่จะต้องดูแลต่างๆ ตรงนี้รวมถึง อาหาร หรือว่าเครื่องที่บรรเทาบันเทิงในส่วนของเรื่องของสปา หรือเรื่องของ อาหารการกินที่มีราคาพิเศษนะครับ รวมถึงการดูแลสุขภาพของโรงพยาบาลต่างๆ ตรงนี้เรามีครบวงจรสำหรับในงาน แชมเปี้ยนชิพในเรื่องของการจัดงาน PET EXPO ในครั้งนี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ วันที่ 10-13 สิงหาคมที่ฮอ78 นะครับ ขอบคุณครับ
ยกเชิญชวน อีกสักนิดหนึ่งครับ
ในส่วนของ รูปแบบของการจัดงานในครั้งนี้นะครับ นอกจากกิจกรรมต่างๆที่เราเตรียมมานะฮะเรื่องการที่น้องๆมาโชว์ ความสามารถในเรื่องของการจัดกิจกรรม เรื่องวิ่ง เรื่องการประกวดความสวยงาม เรื่องประกวดสุขภาพนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวพรีเซนเตอร์ศิลปินต่างๆ ตรงนี้มีเข้ามาให้พวกเราได้ entertainment หรือเข้ามาชมศิลปินต่างๆ ตรงนี้มา ในงานของเราทุกวันนะครับ ขอบคุณครับ
มีไฮไลท์อะไรสำคัญเพิ่มเติมอีกไหมคะ ในช่วงงานที่จะจัด
คือนอกจากสิ่งที่เราจะมีส่วนของการจัดกิจกรรมให้น้องๆน้องหมาน้องแมวต่างๆ ตรงนี้นะครับ เรายังมีโชว์ในส่วนของ นกเรามีโชว์ในส่วนของสัตว์เลี้ยงต่างๆ ที่เป็น exotic นะครับ เช่นเรื่องของตัวกระต่าย เรื่องของงู เรื่องของสัตว์พิเศษต่างๆ ตรงนี้เยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ศิลปินที่จะมาให้ความบันเทิงในการจัดงานตลอดงานนะครับ แล้วส่วนของการจัดกิจกรรมแข่งขันบนเวทีนะครับสำหรับน้องๆที่เข้ามาในงานหมาของแมวแล้วก็ความสวยงามแล้ว แล้วก็ในส่วนของโปรโมชั่นของอาหาร ที่เราจะ มีราคาโปรโมชั่นพิเศษสำหรับ แขกที่เข้าพาน้องๆมาทั้งหมดทุกคนนะครับ แล้วก็ในส่วนของศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เองนะฮะเราก็เตรียมความพร้อมในสถานที่ในเรื่องการจอดรถ แล้วก็ แหล่งพักผ่อนนะครับ ร้านอาหารต่างๆตรงนี้เรามีเป็น pet friendly ทุกร้านในการทำงานในครั้งนี้ครับ ในการเตรียมงานของศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครั้งนี้ครับ ขอบคุณครับ